สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วค่ะ ที่ช่องพยาบาลไทยในอเมริกาหรือ Thai Nurse in USA ค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยค่ะเนาะ มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนถามมาค่ะว่าเออแบบโบไม่ลงคลิปเลยเหรอช่วงนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอโทษด้วยนะคะเนาะเพราะว่าโบยุ่งมากๆเลยค่ะ ยุ่งทั้งเรื่องงาน แล้วก็เรื่องที่จะกลับเมืองไทยค่ะข่าวดีเนาะจะได้กลับเมืองไทยก็คงจะได้มีเวลาไปตอบคำถาม แล้วก็ไปหาเพื่อนๆพี่ๆบ้างอะไรเงี้ยเนาะในช่วงที่โบได้กักตัวอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวนั้นโบจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งค่ะ วันนี้ ก็ใกล้วันคริสต์มาสเข้ามาเต็มทีแล้วค่ะ แต่ว่าโบจะไม่ได้อยู่เมืองจะไม่อยู่อเมริกาค่ะเนาะจะไปอยู่เมืองไทยช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ค่ะ ทีนี้พ่อแม่แฟนก็ให้โบเปิดของขวัญก่อน ก็จะมีของขวัญของทั้งส่วนของพ่อแม่แฟนที่เมื่อวานโบไปเปิดมาค่ะโบจะลงรูปให้ดู แล้วก็มีของขวัญทางด้านสามีที่เขาบอกว่าเราต้องเปิดก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าสมมติว่าโบไม่เปิด โบก็จะไม่เอาของพวกนี้ไปเมืองไทยกับโบได้อะไรเงี้ย โอเคค่ะ เราจะมาดูกันเลยว่าโบได้อะไรบ้าง คือโบแกะแล้วเนาะ แต่เดี๋ยวโบจะลงรูปให้ดูค่ะ ตอนที่ยังไม่ได้แกะ โอเค ก็จะดูทางส่วนของ พ่อแม่แฟนก่อนค่ะ คือถ้าคนอยู่เมืองนอกก็จะรู้ค่ะเนาะ โบจะได้ทุกปีจะเป็นเมคอัพอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นของ Estée Lauder เนาะ โอ้พูดผิด ขอโทษทีค่ะ <laughs> อันนี้จะเป็นของ Lancôme ค่ะ อืม Estée Lauder นะของของของจอนค่ะเนาะ เราก็จะมาดูกันมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวโบจะเล่าให้ฟังว่า ข้อดีของการซื้อในช่วง Black Friday หรือใกล้ช่วง Thanksgiving อะไรเงี้ยค่ะ มันจะได้ของแถมอะไรเงี้ย เดี๋ยวโบจะมาเล่าให้ฟัง คืออันนี้ ส่วนใหญ่ gift set ใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็คือจะมีปีละครั้งค่ะเนาะ ก็จะเป็นช่วงนี่แหละค่ะ ช่วง Thanksgiving แล้วก็ปีใหม่ ก็ได้ช่วงนี้ ก่อนอื่นเลย อันนี้ค่ะเนาะ นี่ คือถ้าเราซื้อของอย่างสมมุติ อันนี้โบไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่คือปกติถ้าซื้อของมากกว่า ห้าสิบเหรียญหรืออะไรเงี้ยค่ะเนาะ เขาก็จะแบบว่ามีให้เราสามารถแลกซื้ออันนี้ได้ในราคาถูกลงมาค่ะเนาะ ก็สามารถซื้อได้ ปีนี้โบไม่รู้ไง เพราะว่าโบไม่ได้ซื้อ พอรู้ไงว่าจะได้เป็นของขวัญ มาดูกันเลยค่ะ น่ารักเนาะ หอมมากเลย คือแม่แฟนบอกว่าโบอ่ะจะต้องเอาไปใช้ที่เมืองไทยไง เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าของชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเงี้ยโบจะได้ไปใช้ได้ในช่วงที่กักตัว เราจะมาดูกันว่าเป็นอะไร นี่ค่ะเนาะ ก็คือโบจะใช้น้ำหอมของอันนี้ค่ะ และเห็นไหมเอ่ย La Vie est Belle เนาะคือ Life is Beautiful อันนี้ก็คือจะเป็นของลังโคมน้ำหอม อันนี้คือหอมมากๆ อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำหอมที่โบใช้ประจำอยู่แล้วค่ะ นี่ แล้วนี้ก็เราจะมาดู อันนี้ก็จะคือเป็นเหมือนอ่า อันนี้ก็คือสำหรับแบบอ่า shower gel เนาะครีมอาบน้ำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วอันนี้ก็คือเป็น body lotion ก็คือแม่บอกว่าอันเนี้ย คือเราอันนี้แม่ซื้อเล็กให้ มันก็จะเป็นแบบพกพาแล้วไปเมืองไทยก็คือไม่ต้องเอากลับมาไงก็คือใช้หมดเลยค่ะเนาะเป็นชุดนี้ นอกจากนั้นก็คือยังมีของแถมอีกค่ะ นี่อันเล็กๆ อันนี้ก็คือสำหรับเวลาเราแบบพกพาเนาะเวลาเราไปเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะ ผู้หญิงเราอดไม่ได้หรอกน้ำหอมอะไรเงี้ยเนาะเราก็จะมาแตะหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ข้อมือตรงคอ อันเนี้ยก็น่ารัก อืม แล้วทีนี้พอแม่แฟนซื้ออันนี้ใช่ไหม เขาก็สามารถแลกซื้ออันนี้ได้ในราคา พิเศษอะไรเงี้ยค่ะเนาะ ปีนี้โบไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่สุดคุ้มมากเนาะ ปีหนึ่งเราก็จะต้องซื้ออะไรเงี้ย แล้วโบก็จะได้ทุกปีก็คือจะเป็นของลังโคมแล้วก็เป็นของเอสเต้เนาะ แต่ว่าปีเนี้ยแม่แฟนกับพ่อแม่แฟนแล้วก็จอนเขาแบ่งกันซื้อไง เพราะว่าโบไม่ได้ซื้ออะไรเลย เพราะโบพยายามเก็บเงินไปไทยเนาะ เพราะว่าเราต้องไปใช้เงินเยอะแล้วอย่างหนึ่งก็คือแบบอ่า คือพ่อโบเข้าโรงพยาบาลด้วยเนาะ โบก็ต้องใช้เงินเยอะอะไรเงี้ยค่ะเนาะ ถ้าไปเมืองไทยคราวนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่าการเดินทางไปเมืองไทยคราวเนี้ย ตั๋วก็แพงด้วยค่ะ แล้วโบสามารถซื้อแค่ตั๋วขาไปได้อย่างเดียว ดังนั้นเดี๋ยวโบมาเล่าให้ฟังเนาะในส่วนสำหรับคนที่อยากจะไปเมืองไทย อ่าทางส่วนที่อยู่ทางยุโรปแล้วก็อยู่ทางอเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวโบมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่ามีขั้นตอนการทำยังไงไม่ยากค่ะเนาะ แต่วันนี้พูดถึงเรื่องของขวัญก่อนละกัน นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมจะเป็นเซตของ คือจะเป็นอะไรที่สุดคุ้มมากๆเนาะ เพราะปกติก็คือ eye cream ตัวเนี้ย ตัวเดียวอ่ะก็หกสิบห้าเหรียญละ อ่าเห็นไหมแล้วนี่ก็จะมี Makeup Remover แล้วก็มีอ่าเห็นไหมคะ เห็นใกล้ๆเนาะเอออันนี้ก็คืออ่าที่เป็น Makeup Remover เนาะ อ่ามาสคาร่าค่ะ จะมีสีนี้แล้วก็ อ่าตัวนี้ก็เหมือนเป็นตัว prime ค่ะเนาะแล้วก็เป็นสีดำ อันนี้แม่โบชอบ แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นพวก night cream เป็นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีตัวปัด แล้วก็จะมีลิปสติกสองแท่งลิปสติกสองแท่งนี้โบก็จะไปให้ญาติโบเนาะ เพราะว่าโบเองอะมีเยอะมากลิปสติกแล้วทีนี้แบบ อ่า เขาก็จะชอบกันถ้าเป็นสีแบบเข้มๆอะไรเงี้ยค่ะเนาะโอ๊ยไม่ได้ แล้วนี้ก็จะเป็นแบบว่าในส่วนของสี เขาจะแปะมาเลยเนาะ ปีนี้มีความหนา อุ้ย นี่ดูสิดูสิ โบเป็นคนชอบเนาะโบเป็นคนชอบสีสีดำถ้าทุกคนเห็นการแต่งหน้าของโบเนาะโบจะชอบเป็น สีแบบว่าอ่าดำๆคล้ำๆมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ อืมจะไม่ได้ค่อยได้แต่งหน้าแต่นี่สำหรับกลางคืน อุ้ยแต่มันพิเศษกว่านั้น อันนี้มันใหญ่อะค่ะเนาะ ใหญ่กว่าปกติค่ะเนาะเห็นไหมแล้วสีมันจะสวย อืมค่ะ นี่ เห็นไหม นี่ค่ะเนาะแล้วก็จะมีกระเป๋า ก็คือถ้า คือส่วนใหญ่ถ้าโบไม่ได้ใช้โบก็จะเอาแบบไปฝากน้องๆโบอะไรเงี้ยค่ะเนาะ สำหรับไว้ใส่อ่า ของใส่เมคอัพใส่อะไรได้ค่ะ อันนี้ก็คือทางส่วนของพ่อแม่แฟนไปแล้วค่ะเนาะ คือเขารู้ไงว่าถ้าสมมติโบเปิดของขวัญเร็วอะ่ะ โบก็จะได้เอาของพวกนี้ไปใช้ช่วงที่โบอยู่เมืองไทยได้ อย่างน้ำหอม อย่าง พวกอของเล็กๆ น้อยๆ อย่างเงี้ยค่ะเนาะ ไปใช้ช่วงกักตัว แม่บอกว่าเขาก็พอมีให้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบของที่เราใช้ประจำอะไรเงี้ยเราก็ต้องเอาไปเองอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นทางส่วนของจอนอันนี้ค่ะ จอนซื้อให้ แต่จอนให้เยอะแล้วค่ะ แต่อันนี้ก็คือแบบ เป็นของของทางเอสเอเพราะว่าจอนรู้ว่าแม่ซื้อนูนให้แล้วไง คือปกติ จอนก็จะซื้อให้ทั้งสองอย่างแหละ แต่ว่าปีเนี้ย แม่เขาก็อยากซื้อให้ด้วยอะไรเงี้ยเนาะโอ้โหดูดิ เข้ากับเสื้อโบเลย อู้ยอันนี้สวยค่ะปีนี้ ดูดิมีรูปโบด้วย โอ้ย น่ารัก โบชอบ อันนี้เป็นผ้าแบบผ้ากำมะหยี่ค่ะ กระเป๋าแบบผ้ากำมะหยี่เลยเนาะ ดูแบบว่า ไฮโซไฮโซ <laughs> นิดนิด คือแบบนุ่มๆโบชอบโบชอบ มีโบด้วยเห็นไหม เออเห็นไหมโบน่ารักดี แล้วก็จะเป็นแบบอ่าซิปสีทองค่ะเนาะ ผู้หญิงก็อย่างเงี้ยแหละชอบเมคอัพชอบน้ำหอมเนาะ มันคุ้มค่ะปีหนึ่งเนาะซื้อช่วงเนี้ยคุ้มแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครใช้เยอะก็ซื้อสองเป็นสองชุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยประหยัดเงินได้เยอะเลยเนาะเพราะอย่างเมคอัพอ่าแบบว่าเมคอัพรีมูเวอร์หรือ eye cream อะไรเงี้ยมันจะแพงอยู่แล้วเนาะถ้าเราซื้อราคาเต็มตลอดเราไม่ไหวหรอกโบเองก็โบเองก็ซื้อไม่ไหว <laughs> ถ้าประหยัดได้ก็ต้องประหยัดค่ะเนาะ อยู่เมืองนอกอะไรมันก็แพง แต่เมืองไทยก็แพงแหละแต่หมายถึงว่าเราก็ต้องแบบรู้จักนี้ อันนี้ก็คือเป็นของ ตัว ข้างในนี้เนาะเดี๋ยวโบจะทำให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ก็จะมีทางส่วนของอ่า อ่าสีทาเปลือกตาสองอัน มีปัดแก้มอันนึงค่ะ แม่จองปัดแก้มแล้วค่ะเนาะ แล้วก็จะมีทางลิปสติกสองแท่ง แล้วก็จะมีนี่ค่ะที่เป็นแบบว่า โบชอบอย่างเงี้ยค่ะลิปกลอสของเขาใช้ดีมากๆค่ะ โบใช้ทุกปีค่ะเนาะ แล้วก็จะมี eye cream ค่ะ Night Repair ค่ะเนาะ แล้วก็ Makeup Remover คือชุดนี้ทั้งเซตอะคุ้มมากๆค่ะ โบคิดว่าจอนนี้จอนนี่ได้ชุดนี้มาก็คงประมาณ เจ็ดสิบ กว่า แต่ว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยค่ะดู นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของทาง makeup ค่ะ หมดแล้วค่ะเนาะ แล้วก็คือเราก็จะได้แบบว่าเอาอ่าไปฝากญาติๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยโบก็เลยต้องเปิดก่อนค่ะ เพราะว่าถ้ารอให้โบกลับมาจากไทยช่วงเดือนกุมภาพันธ์อะไรเงี้ย มันก็ใช้ไม่ไหวเนาะ <laughs> เยอะมากๆเลย แล้วก็โบซื้อก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ โอเค วันนี้ก็มีมาฝากกันแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ คิดถึงทุกๆคนค่ะ โบขอโทษด้วยเนาะที่ไม่ได้ลงคลิปเลย เพราะว่าโบยุ่งมากๆเลยเนาะทำงานทั้งสองโรงพยาบาลเลยค่ะ แล้วทางส่วนของพยาบาลเองเดี๋ยวโบจะมา พูดคุยอีกทีเนาะ แล้วก็จะมีประสบการณ์ดีๆมาแชร์กันค่ะ เพราะว่า โบก็เพิ่งต่อสัญญางานไปอีกค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวโบจะมาเล่าให้ฟังเนาะ ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ดีๆค่ะที่โบอยากจะมาแชร์ แล้วก็คลิปต่อๆไปของพยาบาล ถ้าใครอยากให้โบมาแชร์เรื่องอะไร หรือว่าพูดเรื่องอะไรที่เป็นประโยชน์อย่างเงี้ย ก็สามารถบอกมาได้ค่ะเนาะ แล้วเดี๋ยวโบมีเวลาแล้วโบไปกักตัวยังไงแล้วเดี๋ยวโบจะทำเป็นคลิปมาให้ดูกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้เนาะ ขอบคุณทุกๆคนเนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเนาะ ออกจากบ้านก็ถ้าอาจจำเป็นออกจริงๆ ก็พยายามใส่หน้ากากค่ะเนาะ ใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือค่ะ โบเข้าใจค่ะเนาะ การใส่หน้ากากไม่มีใครชอบหรอก แต่ว่าอ่ามันเป็นสิ่งที่เราทำได้แล้วก็ทำได้ดีสำหรับตอนนี้อะไรเงี้ย เพื่อเราจะได้ดูแลคนที่รักเราแล้วก็คนที่เรารักค่ะเนาะให้ปลอดภัย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย